มาดูว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลยก็ เคลียร์บอทตรงนี้ให้หมด เสร็จแล้วเราก็มาเคลียร์ตรง event event นี้ค่าหาตีได้นะ ถ้าเกิดเราตีกันไหวแล้วนะ mini elite บอส แล้วก็ช่วยริวิรุชิเราควรทำ quest guild นี่มันสัปดาห์ละครั้ง ก็ถ้าเรามีกิลเราก็ทำไปให้เสร็จๆไปเลย แล้วก็มาเคลียร์ daily quest ก็คือเป็น quest รายวัน แล้วลงเป็นไอ้ตัวเนี้ย RC Forest ก็ได้ มันใช้40ตัวกับเต้น เต้นให้เลือกเป็น40ตัว30นาทีจะได้หมดเลย ก็ อาร์เทมเนี่ยอาร์เทมที่เราลงได้เรื่อยๆ เราไม่จำเป็นต้องลงให้เสร็จภายในวัน เพราะว่างเมื่อไหร่ก็ลง ก็ลงไอ้เทิร์ดโจโจนี่ก็ต้องลง เพื่อเอาของมาแลก แล้วก็ต้นไม้ อาทิตย์ละครั้ง ทั้งเดี่ยวทั้งทีมก็ควรลงได้ EP ก็ น่าจะประมาณนี้สำหรับในแต่ละวันที่เราต้องทำ